ครับผมเสือภูมิตีน้อยอาชินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนเกือบสองเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อาศึกมวยไทยครับ
อยู่ที่
โคราชครับ
ก็ที่เดิมเลย มีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมบ้างไฟต์นี้
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วภูมิ
ถูกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสามห้าสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรเมืองกัณฑ์เนาะยังไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยกันยังได้ดูยัง เขามวยสไตล์
บูดูดันครับ
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนไงดี
เราดูบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปไปแก้ไขวุฒิขบวนทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่
อ่า วันนั้นต่อยใครที่นี่
ที่เพชรจนปีครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เสมอครับ
เสมอไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
ก็เวทวันนี้เลย วันนี้ก็ร้อยแปดแต่วันนี้มีชิงแชมป์ด้วยใช่ไหมคือวันนี้เอาเข็มขัดที่นี้กลับบ้านได้ไหม
ได้
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เกินนิดหน่อย
อ่า ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักนิดนึง ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกลับบ้านเนาะ คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่โลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
โคราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวโคราชและ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้โชคดีนะขอบคุณครับ